ท่านเออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันใน map เออ เออรถอะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะขึ้นภาพไปดูแล้วเด้อคือ ที่ผมต้องมาทำคลิปในนี้นะครับ ก็คือคอมเมนต์มันเปิดไม่ได้ ผมก็เลยจะมาทำ คลิปแบบนี้นะครับโอเคคลิปทางที่ใช้โทรศัพท์นะครับคลิปเมื่อเมื่อวานนะครับ ใช้ช้อยคอมในการขับ เออเอออัดนะครับโอเค เขาบอกว่ามันมีรถไหนอะรถ รถอะเอารถรถ รถหายไปไหนเนี่ย coming soon เอ้าหรือว่ามันให้เราทดสอบตัวอ๋อนี่สภาวคา เจอสักที วอลแมนเราตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ เอาตัววอลแมนโอ้โหรถแบบนี้ ใช้ได้แน่นอน <laughs> โอเคถอยหลังเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ใช่ไหม โอเคเยี่ยม ซึ่งด่านนี้นะครับจะให้เราทดลอง มีทั้งหมด ห้าห้าอันนะครับแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็จะมีหกอันนะครับเพราะมันจะมีอันนี้ coming soon เนี่ย โอเคมาลองเลเซอร์ก่อนก่อนใครเลยไม่เอาดีกว่าเราจะเรียงลำดับไปตั้งแต่ ไม่น่าแล้วไม่น่า ไม่น่ารอดแน่เลยโอเคเราจะเรียงเป็นลำดับไปตั้งแต่อันนี้อันแรกนะครับ อันนี้อันแรกคืออะไรอ่ะเอ้ยทำไมรถมันจอดเลยขับไปเลย รถมันจอดเลย ไปก่อนไปต่อไปต่อโอเค เสร็จแล้วมันก็จะมีผู้จัดการนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วแล้วก็ให้เรานะครับ เปิดรถนะครับ ให้เปิดโอเคไม่มีใครเปิดเลยให้นายเปิดให้เราหน่อยได้ไหม นะขอร้องไม่จะไม่เปิดให้นายกาก เออฉันไม่ได้กากอย่างที่นายว่านะ ก็เลยเปิดเลย bye bye รถใจอยู่ในความทรงจำที่ดีของฉันนะ bye bye <laughs> จากใจโอ้โหรถรถเนี่ยนะครับรถก็จะพังแบบสมจริงอ้าวเฮ้ยว้าวว้าว โอ้โห การทดลองครั้งแรกนี่มันก็ ใช้ได้เลยขอบคุณมากนาย ขอบคุณมาก thank you โอ้โห มาดูสภาพรถกันเลยดีกว่านะคะท่านผู้ชม อืมสภาพรถแล้วไม่สามารถขับได้เออมันไม่สามารถขับได้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม โอเคสเปา คันต่อไป Family Car นะครับโอ้โห อันนี้ Family Car เหรอก็นึกว่ารถบ้าน อ๋อนี่เป็นรถสไตล์แบบมาลองอันที่สองกันนะครับ โอ้โห Flash Spin โอ้โหนี่ยังไม่เปิดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเราต้องไปลองไปลองกันนะครับ ตึ๊บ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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนนาย อย่าเพิ่งมาสิ นายโอเคกด open bye bye รถ bye bye รถบ้าน bye bye รถครอบครัว bye bye โอ้น่าจะพังยากอยู่เนี่ยรถใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชม โอ้โห ไม่เหลือครับท่านผู้ชมโอเคจบ จบ ไม่เหลือไม่เหลือจริงๆครับท่านผู้ชม สวย อ่ะเพื่อน ไปสู่สุคติเลยนะนายต้องไปสู่โอ้โหโอ้โห จบกันแน่โอ้โหนายตายเพื่อน โอเคต่อมาคันที่สามนะครับมิลลอน อะไรอะกระจกเหรอ original ไปที่ original นะครับโอ้โห หายไปไหนอะ นิสสัน จี ที อาร์ เฮ้ย นี่มันนิสสัน จี ที อาร์ ไหนมายัง คันนี้คันนี้คันนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรีบไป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 ท่านผู้ชม
เฮ้ยพอดีพอดีเราต้องไปส่องดูลูกมันหน่อยว่าลูกมันยังอยู่ว่าทำไมมันไม่ร้องไม่อะไรเลยไม่ใช่มันตายแล้ววะลูก
รีบไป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  เออ ตื้อขับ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  อึ๊บโอเคอันนี้อันที่สามใช่ไหมครับท่านผู้ชมโอเคเรียบร้อย ไปกันละจ้า ปู๊ เอาละมาที่เพื่อนทำไมนายแม่เข้าเข้าฉัน ฉันจะเข้าไป นายถอยหลังฉันบอกให้นายถอยหลังโอเค thank you อ่ะแป๊บนึงไปละจ้าเปิด วู้ โอเลเซอร์ไม่รอดไม่รอดว่าไม่รอด โอ้ สภาพสมบูรณ์อันดับที่สามไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่แรงเท่าไหร่โอ้โห ไม่แรงไม่แรง ไม่แรงโอ้ ฉันเกือบตายเพราะนายคนเดียวเลยนะเพื่อน เก็บไปต่อไปต่อบิลลอนเสร็จแล้วก็อันนี้ใช่ไหม จริงๆมันมีหลายคันมากครับโอ้โหคันนี้มีไอตัวแหลมๆด้วย อันนี้น่าจะเป็นรถหรูแน่เลย ลองไปดูสิไปดูไปดูโอเคเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะโอ้โห นี่มันคือค้อนนี่นะท่านผู้ชมเปิดดูสิ โอเคในในจบแล้ว โอ้ มันไม่ได้พังง่ายๆอ่ะฮึ เอามันลูกตุ้มมันจบได้แค่นี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวช่วย รถพังแล้ว
อันนี้ต้นไม้อะไร
รถไม่ได้พังง่ายๆนะ
ต้นกล้วย
อู้
มันสูงขึ้นไปอะ สูงก็เรียกต้น
รถไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออต้นอะไร
อ้า
จะปลูกที่กายา
my god
นี่ไงบ้านนี้ก็
รถพังอ่ะเอื้อไม่นะไม่นะ
ต้นอะไรอ่ะ
เพื่อน
สูงเออ
ทำไมนายทำกับเราแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมาดูสภาพรถก่อนก่อนนะครับอันนี้ไม่ค่อยแรงอันนี้ไม่แรง
อโศกอโศก
อันนี้ให้ศูนย์อันนี้ให้ศูนย์แต่รถมันก็ยังสภาพคนโทษอ่ะ เกือบตายเกือบตายนะครับสำหรับทีนี้ก็จะจบเวลาดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Bananaanddino นะครับ บาย